มาค่ะ มาค่ะ ขอขี่หน่อยได้ไหม
ว้า
ว้า
ว
ย ส่งก่อน
ดินแดนที่ไม่รู้มึง
ดินแดนที่ไม่รัก เอาละค่ะทุกคนกลับมาพบกับเกม Palworld กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราอยู่ใน episode ที่ 2 กันแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมีเหตุการณ์น่าตื่นเต้นประหลาดใจอะไรเกิดขึ้นบ้างค่ะ main goal ของเราตอนนี้ก็อาจจะต้องไปจับโปเกมอนให้ครบ 30 ตัว แล้วก็มาดูกันค่ะว่าต่อไปในเกมจะให้เราทำอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาสร้างอานให้น้องกวางขี่กันเลยนะคะ นี่ไม่ใช่อานให้น้องกวางขี่สิเราขี่น้องกวางนะ อีกวางสีม่วงๆที่มันเอาไว้ตัดไม้นะทุกคนมาช่วยกันทำได้นะ ฉันปล่อยตรงนี้มันปุ๊บ นี่น้องเดดีมเขาช่วยกันเราทำได้เห็นไหมโอเคเดดีมาช่วยกันทำก่อนเร็วๆค่ะอีแก่ เร็วๆค่ะ บอกเลยว่าใช้กันนานมากจริงๆ มาแล้วจ้าอานของเราไหนดูซิโอเค ถ้าเราเอาอานให้น้องขี่ ได้หรือยัง เดี๋ยวเราเอาโปเกมอนออกมาก่อนนะไม่ใช่โปเกมอนเดี๋ยวโดนด่าเดี๋ยวผมหาแล้วว่าคือเกมกอล์ฟฉันจะเล่นแต่โปเกมอน มาค่ะอีแก่มาก่อนเร็วๆ ไม่ เอาไงอะโอเคค่ะมาเลยปุ๊บไป
อะไร
น้องขอขี่หน่อยค่ะมาเร็ว ว้า
ว้าย
วว้าว หุยแกตัวนั้นตัวนั้นตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
แม่ โอ้ยแกะใหญ่แกะใหญ่แกะใหญ่เฮ้ย
เอ้าทำไมมันยังไม่เห็นโดนเลยอะ <laughs> มาเลยค่ะ
จะทำอะไรอ่ะ
กระแทกเลยค่ะ มา ว้ายว้าย
เย้
เกินไปป้าเกินไปป้าโอเค ยังไงยังไงหมุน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  ยังไง ไอ้ว้ายไอ้ว้ายว้ายแม่ตกแล้วแกเก็บให้ฉันด้วย แม่ฉันกำลังขึ้นไปเก็บโอ้ยบันเทิงบันเทิงมากจังหวะนี้
ได้
น้องแกะจะตุยหรือยัง โอ้ยโอ้ย มาอีแก่เริ่มเลยล่ะมาสิ ไปค่ะ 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 ไป อุ้ย ไปจับกาอากาศ ได้ไหมเรียบร้อยค่ะ วู้ อุ้ยนี่ไงแกมันมีแบบเยอะมากเลยพวกเนี้ยเดี๋ยวฉันเอานี้ก่อน นี่ จะสู้ใช่ไหมจะสู้ใช่ไหมเอายังไงจะสู้ใช่ไหม มาก่อน ไปค่ะ สู้มันค่ะอีแก่เร็วๆสู้มัน สู้มัน ไปค่ะ สู้มันสู้มัน อ่ะเอาเพอะตีนี่แหละมาจับเลยเร็วๆครบยัง ครบยัง โอเคค่ะ quest ครบแล้วไป ขอโทษพี่ไม่เอาแล้วไปแล้ว ไปก่อนไปก่อนไม่เอาไม่ยุ่งไม่ยุ่งโอเคค่ะทุกคนหลังจากที่เราสร้างอานของน้องกวางได้แล้วเดี๋ยวเราจะไปสร้างตัวนี้จ้าเป็นปืนของน้องลิปมังทุกคนนี่เอาเลยฉันอยากรู้มันจะเป็นยังไงโอ้โหทำนานมากเฮ้ยอุ้มอะไรอะตัวนี้ชื่ออะไรอะ
ตัวนี้ชื่อฟ็อกปาร์ค
โอเคมันทำอะไรได้นะถ้าเราอุ้ม
โอมาเสิร์ฟพ่นไฟแม่นี่
ว้าย ว้ายเราไปเผาบ้านฉันเผากิกกี้ฉันหรือเปล่าวะเอ้าแกมาทำอาหารได้
ต้องคาครับ เอ้ยตัวนี้ทำอาหารได้แม่เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันทำอาหารได้
ตัวนี้ทำอาหารได้
อ่ะก็ทำให้หน่อยดิ ทำดิ
เออเออเออเฮ้ยตัวนี้ทำอาหารได้ว่ะ
ทำเลย เอ้ยเพิ่งรู้แกคือแบบหลายๆอย่างคือเราเพิ่งมารู้ในเกมจริงๆนะคือมันไม่มีบอกจริงๆอย่างตัวเนี้ยทำอาหารได้สามารถทำแร่ได้นี่นะคะไปเลยจ้านี่น้องแก่ของเราตัวใหญ่มาก
เอง
มาค่ะเดี๋ยวเราจะทำการ มานี่เร็วแง่น้องแก่น่ารักโคตร happy happy และ made my day สุดๆโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะทำพาราชูกันนะคะตอนนี้เราต้องขาดผ้า2อันโอเคขาดผ้า2อันเริ่มเลย นี่มาช่วยกันทำมาช่วยกันทำโอเคแล้วก็พาราชูพร้อมแล้วนะคะไป โหทำนานโคตรเลย ทำนานโคตรเลย ได้อยู่ได้อยู่นี่มีเพื่อนมาช่วยก็จะเร็วขึ้นนะเว้ยโอเค มา ไหนได้แล้วเหรอไหนดูสิ
ได้แล้ว
ปึ๊บปึ๊บอุ้ย
ว้าย
แม่หนูว่า I've been standing in the edge of the water มองแอดมาก
ดินแดนที่ไม่รู้ว่ามึง
ดินแดนที่ไม่รักตรงนี้นะคะเข้ามาในส่วนของหุบเขาลำธารเรียบร้อยแล้วนะ
ทางนี้ทางนี้
โอเค สิงสาราสัตว์มากมายเลยนะจ๊ะเจอแร่ก้อนเบอเริ่มเลยล่ะ
นี่แม่เปิดแมปเปิดแมป
เปิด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 
ยาเราว่า
yes mother มาเลยค่ะ อุ้ยอะไรแกพวกนั้นทำอะไรอยู่ข้างนอก
แม่ ไหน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 
แก ฉันไม่ยอมให้แกทำอะไรเพื่อนฉันหรอกนะ ถอยไป นี่นะหรอได้มานี่ค่ะ
ลง
มาเลยค่ะ
ลง
มา
ลง
ไปค่ะว้ายนี่ดูปุ๊บแกฉันยิงด้วยแกเห็นปะ เนี่ย
เฮ้ย
มา อุ๊ยหมดเวลาแล้ว หมดเวลาแล้วอุ๊ยแกฉันเผลอจับคนเข้ามา
แม่ เอา
ฉันเผลอจับคนเข้ามา โอ้ฉันไม่จับแกหรอกค่ะ
ยิงว่าเอ อเผาเลย เฮ้ยแม่จับโปเกมอนไปแล้วต้องมา unlock เร็ว
อุ๊ย มาแล้วเลยค่ะอุ๊ยตัวอะไรอ่ะแกตัวอะไรอ่ะ
จับได้ไหมอ่ะ
จับได้ปะ
เธอจับดิ เออเธอ
โอ้ยมันหายตัว
เอ้ามันหายไปอ่ะ
หน่อยอ่ะ เอาอีไก่นี่ก่อนเลยค่ะ <laughs> รำคาญรำคาญจับแม่งเลยนี่เรื่องมากนัก <laughs> อยากจับคือจับ
นี่แม่เรา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว มา
มีสองตัวคนละตัว
ว้าย มาว้าย
ตีแม่งเลยตีตี
แรงอยู่นะ
ตีตีตี
แกอย่าให้มันตุยนะระวังโปเกมอนจะตุยนะลองโปเกมอนเราตุยนะ <laughs> เอาตัวไหนดี ว้าย
ว้ายโอ้โหโอ้โหตีแรงมาก
ว้ายแก
โอ๊ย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 ฉันจะตายอ่ะ
ให้โปเกมอนช่วยอ่ะดีแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวจับมาก่อนอีแก มาค่ะลิปมังมา
โอ้
ลิปมังมา
โอ้
มายิงรัวเลยค่ะยิงรัว
อ๋อ
จับมัน
อ๋อ
จับได้ปะวะ
อ๋อ เธอฉันตายเธอฉันตาย
อุ้ย อุ้ย
จับใหม่เธอโยนใหม่เธอโยนใหม่
ไป อุ้ยแกมันเหมือนว่ามันไม่ยอมอ่ะแกมันไม่ยอมฉัน
จับไปเรื่อยต้องเธอต้องจับเรื่อยๆแม่ปาเรื่อยๆเลย
ฮึบแกต้องกด control บ่อยๆ
เดี๋ยวมันจะได้เอง
ฮึบ เฮ้ยหลบหลังหินก่อน แก มันน่ากลัวมากเลยอ่ะอีนี่ออกไปดิ
โอ๊ยโอ๊ย
ว้าย ว้ายแย่แล้วโอ๊ยแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วดีแย่เลย มาค่ะ
โอ๊ยเธอจะตายแล้วอ่ะไม่ต่อโอ๊ยตายหมด
ว้าย บอดโหดไปปะ โอ้พระเจ้าเอาใหม่เอาใหม่เอ้ย
เอาไปเอาไป
อีตัวบ้านี่ร้ายเกินไปปะ respawn ค่ะโอเคทุกคนราวทูค่ะเดี๋ยวเราจะไปสู้มันมันอยู่ไหนวะแก้แค้นนิดนึง อีแก่บางอาจมาทำลายฉันฉันตุยเลยแกหลายรอบแล้วนะ ฉันไม่ยอมแน่โซได้อีแก เลือดมันเต็มเลยเหรอ
เลือดเต็ม
ปึ๊บ มาค่ะปึ๊บ หุยต้องพยายามหลบให้ดีอ่ะ
แป๊บนึงนะแม่
ไป ว้าย
เอ้าตาย
คิว
เธอจับเธอจับสิเธอจับเธอจับ
จับก่อนจับก่อนจับก่อน
เธอจับเธอจับมีตัวหนึ่งตายเราแม่เราตีกันแรงเกินอ่ะ
อีบ้า อุ้ย ไม่ต้องตีแล้วไม่ต้องตีแล้ว
ฉันไม่ได้ตีมีแต่เธอตีตัวเนี้ย
ว้ายจับก่อน ได้ไหม ได้ไหมได้ไหม
ได้ปะ
โอ้ย
ได้แล้ว
เดี๋ยวมันน่าจะมีอีก
เออเดี๋ยวมันก็น่าจะเดี๋ยวว่าคงเกิดแหละ
โอ้ยฉันได้แต่เพื่อนฉันไม่ได้โอเคหน่อย โอเคมาค่ะ Chillet พร้อม ไป อุ้ย
โอ้โห ทำอะไรได้อ่ะขี่ได้ปะ
มัน skill ขี่ได้แต่ว่า skill ยังไม่มาหาก่อน skill อยู่ไหนวะ
ต้องใช้อะไรอ่ะใช้อะไรบ้าง
ขี่ได้ มันต้องใช้หนังใช้ไฟเบอร์ใช้ผ้าแล้วก็ใช้ palladium fragment 20 อันโหในขณะที่เรากำลังจะ ทำอานในการขี่น้อง Chillet นะคะเราก็ทำ pelt armor มาใส่นะคะเป็นชุดใหม่ ไหนดูสิเรื่องไปปะไหนขอดูก่อน ไหน pelt armor นี่ไง ใส่ยังไงปุ๊บอุ๊ย
ไหน ว้ายไหนอะแม่หันหน้ามาสิ
กระโดยมาก
ว้าย
กระโถยมากอันนี้
แม่กระเทยเกิน
ทรงเกินแม่เวอร์ไปปะ งงอ่ะ
เฮ้ย
มาค่ะ มาค่ะขอขี่หน่อยได้ไหม
ว้า
ว้า
ย
ย ทรงก่อนโอ้โหมาแล้วค่ะนี่นะคะน้อง Chillet ของเรานั่นเองนะจ๊ะวิ่งก็คือวิ่งเร็วอย่างนี้ประมาณนี้ไม่ได้เร็วมากเท่าตัวกวางเนาะแต่ว่าเราสามารถยิง
อุ้ย
นี่
ว้าย
ยิงได้บ่อยมากเลยอ่ะ
เฮ้ย
ว้าย ไป ว้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ไอ missile
โอ้โหหลาย skill เหรอ
อุ๊ยแรงอยู่นะตายเลยอ่ะ
สดสด
อุ๊ย อะไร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  น้ำแข็งค่ะ นี่วันนี้นะคะได้แล้วนี่คือน้อง Chillet ผู้น่ารักของเรา โอ้โหพี่ไปทำอะไรข้างบนนะ ฮัลโหล เรานิ่งมาก
เกินไปอ่ะ
แกน้องบักปะ แกมันบักเว้ย โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราค่อยมาสู้กับบอสใน episode หน้านะคะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะกับน้อง Chillet นี่แน่ดูน้อง Chillet นี่ bye bye ค่ะทุกคนไปน้องพร้อมละน้องพร้อมละ ไปชนทุกคนที่ขวางหน้า ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของยัยสองด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้อีกค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะทุกคนค่ะบ๊ายบายค่ะ